ปีนขึ้นอ๋อหนูรู้แหละ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วไม่อยู่
อืม
โอ้ยมันปีนเหยียบขึ้นพี่
เอาไหมอ่ะยืนแล้วโบะโบะ
โอ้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 
อืม
เออ
โอ้โอ้
มื้อเช้าตั้งไข่เด้อลม อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนเทโย เทโย เทโย อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนโอ้ยโย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอามาไม่ขอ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 
เทโย อะโย เอายืนยืนขึ้นยืนขึ้นยืนตรงแล้วยืนตรงเป๊ะเร็ว อ่ะยืนขึ้นตรงเป๊ะเร็ว
ไหนแม่ดูดิตะขอดีมากเลยติดดียัง
ตรง ทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว
โอ้เนาะ
ตรง
แม่ว่านมจักบาทกล่องไง
3,000 กว่าป่ะ
3,500
3,500
อืม
ได้8 ซองอีกอันนึง3,400ได้ 7 ซองเพิ่มเงินอีก70
อืม
บาทได้ตัวนี้
ดีกว่า
ก็ดีกว่าตัว
ตึงกระตะตึง
ซองนึงก็ 500แล้วเนาะซองนึงอ่ะ
ตึง ตึงหงายอีกแล้วหงายอีกแล้ว กังกระตะติงกังกระตะติงดัง
ในเดือนนึงพอดีเนี่ยในเดือนหน่อยๆฉันกินบ่หลายนะในเดือนหน่อยๆ
ตะติงติง ตึงตึง ตึงติงตึงถ้าบอกเพิ่นมีเงินซื้อ